ถังก๊าซหุงต้มเปล่าๆก็กลายเป็นอุปกรณ์ในการประท้วงที่ศรีลังกานะคะสะท้อนว่าขณะนี้ประชาชนขาดแคลนก๊าซหุงต้มที่จะนำไปทำอาหารและประกอบอาชีพปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับศรีลังกาเท่านั้นนะคะกำลังเป็นปัญหาอย่างหนักสำหรับผู้คนที่อินเดียและดูไบด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
ดูไบ เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองของคนรวย เป็นเมืองที่ค่าครองชีพสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่สำหรับคนที่ทำงานขับรถส่งอาหารหรือไรเดอร์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวเอเชียใต้ ยอมรับว่าค่าน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้รายได้ของพวกเขาลดลง ไรเดอร์บางคนบอกว่าพวกเขาจะได้ค่าส่งอาหารเที่ยวละประมาณ เจ็ดสิบ บาท วันหนึ่งทำได้ สิบห้าถึงยี่สิบ งานแล้วแต่วัน แต่ตอนนี้ราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้พวกเขาต้องจ่ายค่าน้ำมันสูงถึงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จนแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีชีวิตรอดในเมืองที่ค่าครองชีพสูงขนาดนี้ ทั้งนี้ผลการประเมินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ระบุว่าค่าครองชีพในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในปี สองพันยี่สิบสอง จะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามจุดเจ็ด ซึ่งสูงกว่าปีที่แล้วที่เพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสอง เช่นเดียวกับที่ประเทศอินเดียที่กำลังเผชิญกับปัญหาก๊าซหุงต้มราคาแพง โดยราคาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง โดยล่าสุดก๊าซหุงต้ม หนึ่ง ถังน้ำหนัก สิบสี่จุดสอง กิโลกรัม ราคาขายประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอินเดียเผชิญกับปัญหามลพิษอย่างหนัก ทำให้รัฐบาลพยายามรณรงค์ให้ประชาชนยุติการใช้เชื้อเพลิงที่ก่อให้เกิดมลพิษ ซึ่งรวมถึงฟืนและถ่าน ซึ่งการรณรงค์ประสบความสำเร็จมาก รายงานของสภาพลังงานสิ่งแวดล้อมและน้ำของอินเดียระบุว่า ในระยะเวลา เก้า ปี นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ชาวอินเดียหันมาใช้ก๊าซธรรมชาติเพิ่มขึ้นถึงร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด แต่ราคาก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวสูงขึ้นทำให้หลายครอบครัวตัดสินใจหันไปใช้เชื้อเพลิงแบบดั้งเดิม อย่างเช่นมูลวัว ฟืน หรือถ่าน ซึ่งสร้างมลพิษมากกว่าก๊าซธรรมชาติ และจะทำให้ปัญหามลพิษหวนกลับมาอีก โดยในปี สองพันสิบเก้า มีผู้เสียชีวิตที่มีสาเหตุมาจากมลพิษมากกว่า หกแสน คน สภาพลังงานสิ่งแวดล้อมและน้ำของอินเดียได้เสนอให้รัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุน หรือให้สวัสดิการกับกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย เพื่อให้มั่นใจว่าคนกลุ่มนี้จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ท่ามกลางวิกฤตค่าครองชีพที่พุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง